สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินนะคะ ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้เช้าขนาดนั้นนะคะ ก็ประมาณเวลาประมาณแปดโมงนะคะ แปดโมงเช้านะคะ แต่ว่าที่นี่ก็คือไม่หนาว ไม่หนาวเหมือนเมือง เหมือนอยู่เมืองยางนะคะ ถ้าเมืองยางอาจจะหนาว แต่นี่ตื่นมาก็คือแบบไม่ค่อยหนาว ไม่หนาวเลย ไม่ ไม่หนาวเลยก็ไม่เชิงนะ แบบบรรยากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็คือแดดออกแล้ว แดดออกแล้วนะคะ อืม แต่น้องเรายังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทุกคน โอ้โห บรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็จะคลึกครื้นหน่อย แต่ว่ารู้สึกว่า กลัวนะคะ ตอนนี้กลัวกล้องตกลงไปมากเลยนะคะ เพราะไม่มีอะไรกั้นเลย อันนี้จากมุมจากห้องน้องหลาวเงินที่นอนอยู่นะคะ มีแต่ตึกเลยอ่ะ นี่ก็คือรถเก็บขยะเหรอ โอ้ รถเก็บขยะเขาดูแบบหรูหรามาก เอาไม่ใช่แบบดูแบบเหมือนรถรถขนของมากเลย ไม่เหมือนรถขนขยะเลย เจ๋งนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องหลาวกันอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็พี่สาวก็ยังไม่มานะคะ แล้วก็ยังไม่ทักมาอีกนะคะ ว่าแบบทักมาหาว่าตื่นหรือยัง หรือว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย จะไป จะไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็ยังไม่ได้พูดนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการทักมา ไม่มีการโทรมา แล้วก็ใดๆก็คือน่าจะยังไม่ตื่นนะคะ พี่สาวน่าจะยังไม่ตื่น แต่ว่าเราก็ตื่นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวน้องเราก็จะมาแต่งหน้า แล้วก็ <coughs> แต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็กะว่าจะลงไปซื้อของกินข้างล่างนะคะ เพราะว่าที่หน้าเคาน์เตอร์ หน้าเคาน์เตอร์ เอ่อ โรงแรมเนี้ยเขาขายของกินอยู่นะคะ ก็เลยกะจะลงไปซื้อว่ามันมีอะไรให้น้องหลาวกินไหมนะคะ อืม แต่เขาไม่มีอาหารเช้าแบบเหมือน เอ่อ โรงแรม โรงแรมที่เชียงตุงเขาก็จะมีอาหารเช้าให้นะคะ ไทยขี้เหล็กเขาก็มีอาหารเช้าให้ แต่ว่าที่นี่ไม่น่ามีนะ ไม่มี ไม่มีแหละ พูดง่ายๆไม่มีแหละ ไม่มีอาหารเช้าเลยนะคะ ซึ่งโรงแรมที่นี่อ่ะแปลกมากเลยนะทุกคน คือแบบเป็นโรงแรมนะ แต่ว่าสามารถเช่า เช่าแบบอยู่แบบรายเดือนได้เลยนะคะ หรือว่าที่อื่นเขาก็มีอยู่แล้ว แต่แค่น้องเหล่ายังไม่รู้เอง ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะน้องเหล่ายังไม่รู้เองแหละ <coughs> แต่ที่นี่เขามี ก็คือถ้าแบบที่นี่มัน มันไม่ได้แบบมีแค่ให้เช่ารายเดือนนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าเหมือน เหมือนน้องเหล่าเงินเข้ามาแบบชั่วคราวอะไรเงี้ย เขาก็ อืมให้อยู่นะคืนละสองร้อยหยวนนั่นแหละตามที่น้องหลาวเงินบอกนะค่ามัดจำมัดจำห้องอีกร้อยห้าสิบบาทเอ้ยร้อยห้าสิบบาทอ๋อไม่ใช่ ร้อยห้าสิบหยวนนะคะร้อยห้าสิบหยวนแล้วก็คืนหนึ่งก็จะแบบสองร้อยหยวนแต่ถ้าแบบ เช่าแบบรายเดือนเลยอะไรเงี้ยเช่าแบบรายเดือนก็เดือนละ สี่สี่พันหยวนนะคะสี่พันหยวน สี่พันหยวนก็จะตกเงินไทยอยู่ประมาณสองหมื่นบาทนะคะสองหมื่นบาท สองหมื่นบาทเดือนละสองหมื่นบาทแต่ถ้าแบบ คืนละสองสองร้อยหยวน เดือนหนึ่งก็จะมันประมาณอยู่แบบหก หกพันหกพันกว่าหกพันกว่านี่แหละอืมหกพันกว่าแล้วถ้าเช่าเลยรายเดือนก็ สี่พันหยวนก็ต่างกันอยู่ที่สองพันหยวน มันก็จะต่างกันที่สองพันหยวนนั่นแหละทุกคนแล้วก็ ก็ก็คือแบบเป็นโรงแรมแล้วให้ให้ให้แบบ คนเช่าแบบรายเดือนรายเดือนเลยนะคะซึ่ง ขึ้นมาส่วนมากอ่ะจะมีแต่คนเขาเช่าเดือนเดือนนะคะส่วนแล้วก็คนที่เขามาเช่าแบบ มาแค่คืนเดียวสองคืนก็ก็ก็มีอยู่นะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีเอ่อคนในอยู่ในเมืองปอกนี่เขาเช่าอยู่เลยนะคะ แบบเดือนละสี่พันหยวนนะคะแต่ <laughs> รู้สึกว่ามันแปลกไปนิดนึง <laughs> คือมันมันคือโรงแรมนะทุกคนแต่ว่ามันคือโรงแรมก็คือโรงแรมแบบ เข้ามาเปิดเข้ามาก็คือจะมีแค่ อ่าห้อง ห้องนอนไม่มีไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรเลยเปิดเข้ามาก็คือจะเห็นห้องนอนเลยแล้วก็เอ่อห้องน้ำเอ่อห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีเป็นห้องส่วนตัวของ ของห้องน้ำอยู่แล้วแบบปกติทั่วไปอยู่แล้วเนาะก็คือ เฮ้ยมันมันคือโรงแรมอ่ะมันไม่ใช่แบบห้องเช่าเหมือนที่น้องเราเคยไปเช่าอยู่ที่แบบไทยขี้เหล็กนะคะแบบมีมีห้องครัวให้มีห้องน้ำให้แล้วก็มีห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนก็อีก แบบอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยอืมแต่ที่นี่เขาคือแบบ ไม่เอา ไม่เป็นแบบนั้นแบบเช่าโรงแรมอยู่ก็คือโรงแรมก็คือเปิดเข้ามาก็คือเป็นเตียงเป็นห้องนอนเลยแล้วก็อืมมีตู้เสื้อผ้าไว้ ให้นิดนึงแล้วก็ตามที่น้องหลอเงินถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็มีห้องน้ำ ถ้าเราอยากทำกับข้าวก็คือต้องทำ ในห้องนี้ แล้วก็ซึ่ง <laughs> มันอยู่ใน ที่นอนของเราเลย <laughs> โอ้ รู้สึกว่ามันอืม มันมันก็กลิ่นมันก็จะแบบ ติดผ้าห่มอะไรเสื้อผ้าที่เราใส่ไว้ในเสื้อผ้าหมดแล้วแหละ แต่ว่าแบบอืมถ้าถ้าที่น้องหลาวเงินเคยอยู่เนี่ยก็ก็จะโอเคหน่อยแบบนั้นนะคะหรือว่าแบบนั้นเขาก็มีอยู่แต่ว่าแบบ อาจจะแบบเต็มแล้วหรือเปล่าเลยก็ต้องเลยต้องมาเช่าแบบโรงแรมอยู่ก็ไม่รู้นะคะไม่แน่ใจ หรือทางนี้เขานิยมแบบ เช่าโรงแรมเอา แต่ที่พี่สาวน้องหลาวเงินอยู่อ่ะมันเป็นห้องเช่าเลยนะเป็นห้องเช่าเลย แบบมีห้องครัวมีห้องน้ำมีห้องนอนแล้วก็มีห้องนั่งเล่นเลยนะคะ แต่นี่เขาเช่าโรงแรมอยู่กันนะคะถ้าเปิดประตูออกไปก็คือ เอ่อห้องข้างๆข้างบนไปเขาก็จะมีแบบ มีกล่องรองเท้าไว้หน้าห้องแล้วก็มี ราวตากผ้าไว้หน้าห้องเลยนะคะไม่รู้ว่าเขาซักแล้วก็ไปตากกันยังไงน้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลไปหมดเลยเหรอหรือว่าแบบ มีเครื่องซักผ้าไปซักเครื่องซักผ้าแล้วก็เอามาตาก มาตากมันก็จะไม่ไม่ค่อยมีน้ำเนาะ โอเคตามนั้นแหละเดี๋ยวน้องหลาวเงินขอแต่งตัวแป๊บแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะซึ่งทุกคนเห็นหน้าสดกันแล้วแล้วทุกคนแบบน้องหลาวเงินแต่งหน้าเถอะอย่าพูดเยอะ <laughs> ดูไม่ได้เลยใช่ไหมทุกคนเออแบบนี้แหละเนาะผู้หญิงอะหน้าสดไม่ได้เลยเดี๋ยวเอ่อขอตัวน้องหลาวเงินแต่งหน้าแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสร็จให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปดูที่หน้าเคาน์เตอร์ว่าจะมีอะไรให้น้องหลาวเงินกินบ้างก่อนที่ พี่สาวยังไม่มานะคะน่าจะยังไม่มาแหละ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนโอ้โห เมื่อกี้คนเมื่อกี้กับคนนี้คนเดียวไม่เอ่ย <laughs> คนเดียวกันไหมก่อนนะคะอ่าก็ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย <laughs> อ่า ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนะคะเดี๋ยวไปไปชวนพี่อีกคนนึงนะคะที่อยู่ห้องข้างบนนี่เองก็คือปิวันลีนะคะปิวันลี เดี๋ยวเราจะไปชวนพี่เขาไปด้วย เนื่องจากกลัวน้องหลาวมันจะสื่อสารภาษาจีนไม่รู้ไม่ค่อยเอ่อแบบไม่รู้เรื่องกับเขานะคะเออก็เลยอ่ะ พาไกด์ไปหน่อยก่อนนะพาไกด์ไปก่อน <laughs> เพื่อที่ทุกอย่างมันจะได้ได้จะได้ราบรื่นจะได้รวดเร็วนะเออรวดเร็ว รวดเร็วเออนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่งตัวแต่ง ชุดชุดวันก่อนเองนะคะชุดคลิปที่คลิปก่อนหน้านั้นที่น้องหลาวเงิน เปิดตัวน้องชายไปนะคะทำไมถึงยังใส่ชุดนี้อีก <laughs> คือชุดนี้น้องหลาวเงินหาเพิ่งเจอค่ะคือซื้อมานานแล้วนานมากๆแล้วนะคะแล้วก็หาเพิ่งหาเจอนะคะว่ามันมันอยู่ตรงไหนของเอ่อเสื้อผ้านะคะเพิ่งหาเพิ่งหาเจอก็เลยแบบโอเค จะใส่ให้คุ้มค่าเลยนะคะไหนๆก็มาเที่ยวอีกก็เลยพกมาด้วยพามาด้วยจะได้ไปอืมใส่ไปถ่ายรูปหน่อยนะคะอย่าว่ากันนะว่าว่าน้องหลาวเงินใส่ใส่ชุดซ้ำนะคะคือจริงๆแล้วก็คือซักมาแล้วนะคะทุกคนไม่ได้แบบใส่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้ซักแล้วก็เอามาใส่วันนี้อีกนะคะคือซักแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชวนพี่อีกคนก่อนนะคะว่าเขาจะไปไหมว่าเขาจะไปกับน้องหลาวเงินไหมถ้าไม่ไปน้องหลาวเงินก็ต้องลุยเองค่ะสตรองนะคะ <laughs> โอเคไปค่ะ นี่อันนี้ก็ ห้องต่างๆเลยนะออกห้องมาแล้วน้องหลาวเงินออกห้องมาแล้ว ห้องพี่ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนี่นะคะ ไม่รู้ว่าตื่นกันหรือยังนะ เยอะ
ที่กิน มุมตึงกำนั้นนี่
เอามาหัวมาตื่นได้ยัง
แพ้ของนะ
เออเริ่มมาขยักห้องพี่เขามีแมวด้วยนะแมวนี่แบบน่ารักมากเลย ตัวละหกเหงหกพันหยวนนะ ตีเงินไทยประมาณสามหมื่น สามหมื่นบาทเลยนะทุกคนดู นี่อุ้มหน่อย สรุปน้องไม่ให้อุ้มนะ น้องไม่ให้เราอุ้มเลยอ่ะ เมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียว อุ้ย
เนาะ เดี๋ยวจะเจ็บไปเดี๋ยว
นี่ล่าสุดได้อุ้มแล้ว แต่ว่ากำลังจะดิ้นลง
เปล่า
กำลังจะดิ้นลง
เปล่า
เอา ไปอุ้มก็ได้จ้ะเอา
นี่ เป็นอุ้มกำหนึ่งแหน
อ๋อเป็นอุ้มแบบนี้ แต่เราอุ้มไม่เป็นนะ <laughs> นี่คือกระเทียมดองของจีนนะ กระเทียมดองแบบทุกคนเคยเห็นกันไหมเคยกินกันไหมน้องหลังเคยเห็นแต่แบบในคลิปจีนเขากินข้าวกัน เวลาเขากินข้าว เขาจะแบบมีกระเทียมดองนี้ตลอดเลยจะแบบออกกระเทียมแบบสีเขียวๆนิดนึงเนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลย ไม่กล้ากิน <laughs> ส่วนตัวไม่ค่อยชอบไอ้กระเทียมดองอยู่แล้วนะคะทุกคนให้ไปอยู่ในนี้ไม่อยู่ในนั้นเนอะ ฮายนี่เฮามา ชอบ ได้อุ้มแล้วค่ะทุกคน ในที่สุดก็ได้อุ้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่น้องค่อนข้างที่จะแบบ ดิ้นดิ้นดิ้นนะคะเหมือนเด็กๆเลยพอไม่อยากให้อุ้มก็จะดิ้นนะคะ น่ารัก น่ารักมากเลย รู้สึกอยากเลี้ยงแมวขึ้นมาทันทีเลยนะ รู้สึกอยากเลี้ยงแมวมากแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันแพงอะ <laughs> ไม่ว่าจะค่ารักษาหรือค่าอาหาร ค่าอะไรต่างๆก็คือแพงนะคะ อยากเลี้ยงแต่มันแพงนะทุกคน อดใจ ทนไว้ ดูแมวเขาดีกว่า ไปไหน เราจะไปกิน อะไรอะ ข้าวซอยจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวจีนหรือเปล่า
เอาอันนี้
มีอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ มาหู้นี่ นี่เมนูกับข้าวหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีแต่ภาษาจีนเลยอ่ะ อ่านไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็มีมีเป็นแบบว่าหนังสือ อังกฤษอยู่ แต่ก็ ไม่เป็นเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ต้องต้องใช้อะไร Google แปลนะคะ ตอนนี้เรามากินอะไรนะพี่วันลี
ลาเมียน
ลาเมียน ลาเมียน
หนูเลือกลาเมียน
ลาเมียนนะคะ ลาเมียนก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าขนมจีนของจีนหรือเปล่านะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน ร้านก็คือสะอาดนะคะ น่านั่ง นี่โรงแรมเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง เดินมาก็ถึงละ ข้ามข้ามทางมา น้ำเปล่า อันนี้เป็นยำแตงกับแตงกวากับอะไรอะ มะละกอเหรอ
ภาษาอาลู
อาลูอ๋อมันฝรั่ง
เอออาลูกับ ถั่วฟูแห้งนะถั่วฟูแคบมันนะ
เออ เขาเรียกอะไรเต้าหู้ เต้าหู้ แห้งนะ หรือเปล่า
เต้าหู้แผ่น
เห็นเห็นเขากินน่าอร่อยมากเลยแตงกวา ตอนแรกเราสั่งแค่แตงกวาอย่างเดียวแต่ว่า เขาเอามารวมกันหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมดู ก่อนที่จะ อะไรนะ ก่อนก่อนอะไรจะมานะ ลาเมียน
อืม
เออลาเมียน ได้กินอยู่ไหม เคยอยู่ไหมล่ะเนาะ
เนี่ย
ยงอยู่ดีตั้งเงินแล้ว
แตงนี่ไปหมูกิน
กินแตงนะ
บาบาไปหมูห่อไปกิน
อืมมันเป็นแบบ
มัน เขาว่าจะมันกัดอีแบบ
อ๋อ
มันแรงเนี่ยนะ
อืม อร่อยแล้วเนี่ย อืมแตงผักหวาน แตงกวาเขาอร่อยอ่ะ เย็นเย็น แต่อันแต่แตงกวาอร่อยสุดแล้วนะแตงกวาอร่อยสุดเลยอ่ะ แบบรู้สึกว่าแตงกวามันเย็น มันเย็นแล้วก็มันกรอบมากๆเลยนะ ถ้าแตงกวาเมืองยางเราอะ นิ่มๆไหม
เหนียวเหนียวเนาะ
อืมแต่เนี่ยมันกรอบๆอ่ะชอบมาก ทำไมเขาไม่เอาแตงกวามาให้ทั้งหมดเลย
แหละเป็นไปกิน
อร่อยเนี่ยภาษาจีนว่าไงนะ
ร้านนี้เสร็จยัง
นี่ไงอร่อยกับเขียวมาเลย
เขาซื้อ
เขาซื้อ แตงกวานี่เป็นสำคัญวะเรียนเรียนมาเอาไปไว้ไหนหมดละ เรียนอย่างเดียวนะคะเรียนเรียนอย่างเดียวเราไม่ได้แบบพูดเลย เอาชี รอราเมง มาแล้ว ราเมียงนะคะแต่ว่าชื่อจริง มันชื่อไอ้ข้าวเส้นหรือเปล่า
ก็เสร็จแล้ว
อืม น่ากินนะเนี่ย สั่งเหมือนกันเลย ลองชิมดูนะคะว่าจะอร่อยไหมกินได้นะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
อืม นี่เป็น
เป็นไรอ่ะ
น้ำซูจ้ะ น้ำซู
อ๋อคิดว่าเป็นน้ำน้ำชาไม่ใช่เหรอ
เป็นมันเป็นน้ำซู พริกพริก
อ๋อเติมพริกได้อีก ก็คือเขาปรุงมาให้แล้วแล้วแล้วถ้าเรายังแบบอยากเพิ่มพริกอีกเราก็สามารถเพิ่มอีกได้
เพิ่มพริกเพิ่มน้ำซุปอีกนิดนึง
อืม
เพิ่มพริก เผ็ด
มันเผ็ดได้ <laughs> กินเผ็ดได้ เราต้องจำเขานะว่าเขาใส่เท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าจะใส่เกินนี่มันไม่อร่อยแน่ๆเลย โอ้ช้อนก็ไม่มี เขาไม่ให้ช้อนเนาะอ๋อเขาเป็นจีน
จีน
<laughs> เขาเป็นจีนเขาไม่ใช้ช้อน
เป็นจีนเราต้องกินเราต้องกินตามจีน
เขาไม่ใช้ช้อนเขาใช้แต่ตะเกียบ <laughs> เมื่อกี้พี่ว่าไงนะเขาเส้นสดเหรอ เส้นสด เส้นสดแบบ
ก็ท
เขา เออพอเราจะกินเราสั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ บีบใส่น้ำร้อนให้มันออกมาตามที่แบบ ที่เขาทำนั่นแหละก็คือแบบเป็นเส้นสดเลยนะคะสดๆจากทางร้าน อร่อยไหม อร่อยเป็นเนื้อวัวเนาะ เป็นเนื้อวัว พอได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมดู มาชิมดู เมื่อกี้แอบเติมพริกแล้วก็ไอตามที่เขาเติมเลยเติมไปแล้วนะ อืม อร่อย อืม เส้นนุ่ม ถ้า ถ้าจีนเขากินนี่นะ มันไม่ต้องเป่าละ โพลน <laughs> หมด
หมด
เรานี่กินไม่ทันเขาหรอก
ร้อนใหม่
ใช่ ลิ้นเรายังไม่ชา
เยี่ยมจะกินอ่ะ
อืม
กินไปกินไปอ่ะ
จ้ะ
เปิดกินหัวโคนหิมเนื้อก็มันขึ้น
อืม
เขานี่ใหม่เลยกินห้องนี่ใหม่เขาไม่ต้องกินอยู่นะ
นั่นแหละ อิ่มแล้ว อิ่มยัง
กินเร็ว
อิ่มแล้ว นี่เหลือ
เร็ว เต็ม
จะจ่ายตังค์ก่อนนะ ถามว่าซื้อถ่าย ตอนนี้ก็ไปกินข้าวเสร็จ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบ อืม ดูแลเป็นอย่างดี ก็คือซึ่งน้องหลาวยังเกรงใจมากๆ ตอนนี้ซึ่งเกรงใจมากๆ แล้วก็อยากกลับแล้วนะคะ ก็เลย เมื่อวานก็เออได้มีการคุยกับพี่พี่หมงเงินแล้วนะคะ พี่สาวแล้วว่าแบบน้องหลาวเงินอยากกลับแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย พี่น่าจะส่งกลับวันนี้แหละ น่าจะส่งกลับวันนี้นะ ก็รู้สึกเออ โอเค กลับวันนี้ก็กลับวันนี้เลย จะได้แบบ อยู่แล้วไม่จะได้แบบไม่ค่อย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เออพอเราอยู่แล้วมันอยู่ยากอะน้องเหล่าเงินไม่มี เอ่อ มันไปไหนเองยากไง ถ้าเราจะไปเองอะเราก็จะ ไปไม่ได้ เราต้องพาเขาไป เราต้องให้เขาพาเราไป ชวนเขาไปอะไรเงี้ย อืม เราไม่มีรถ เราไม่ ภาษาจีนเรายังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ย อืม ไม่ใช่ว่าไม่แข็งแรงหรอก ไม่รู้เลยแหละ <laughs> ที่เรียนมานี่เอาไปไว้หน่วย เอาไปไว้ไหนหมดไม่รู้อ่ะ <laughs> มีบางคำที่รู้บ้าง แต่ว่าแบบพอคำศัพท์มันยาวๆมา มันก็มันก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ <laughs> เออ นั่นแหละ ตอนนี้ขึ้นมาเมื่อกี้ก็เจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งประตูเปิดไม่ได้นะคะ การ์ด การ์ดเอามา พอการ์ดเอามาเปิด เอาการ์ดมาเปิดแล้วแบบมันจะ เสียงมันจะดังขึ้นมาติ๊ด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 แล้วก็เปิดไม่ได้นะคะ คือเขาปิดไปแล้ว คือเหมือนหนัง เอ่อ เรา เราต้องเช็คเอาท์แล้วอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยปิดไป เราไม่สามารถที่จะเปิดได้นะ ก็เลย เอ่อ ลงไปคุยกับ เอ่อ เราปานนะ อืม เจ้าของที่นี่เนี่ยแหละ เอ่อ เจ้าของหรือว่าพนักงานไม่ ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือ ไปคุยแล้วก็เขาก็ เอ่อ เปิดให้ เปิดให้อีก แล้วน้องหลงก็เลยได้มานั่งพักอยู่ในห้องอีกนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่สาว พี่สาวบอกว่าเดี๋ยวจะมารับนะคะ เดี๋ยวก็ รอดูกันว่าน้องเรากันจะได้เที่ยวไหนก่อนกลับไหม หรือว่าแบบจะได้กลับเลยนะคะ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะคะ คือน้องเราได้กลับแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตอนมาก็คือหลั่นล้า ตอนกลับก็หลั่นล้า พอ พอตอนจะมานี่อยากมาอยากมาอยากมา พอตอนจะกลับ อ้าว พอ เขายังไม่อยากให้เรากลับ เราก็จะแบบจะกลับอยู่นั่นแหละ จะกลับอย่างเดียวเลยเนี่ย อันนี้ไปซื้อ น้ำ น้ำส้มของ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตแหละ เป็นโยเกิร์ตของจีนนะคะ ลองชิมดู อืม อืม อร่อยนะ อร่อยอ่ะ มันเป็นโยเกิร์ตแบบบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่สดก็มีนะ เออ แต่ของของพี่เขาแหละไม่กิน อันนี้เป็นนมนะคะ เป็นนมที่น้องหลาวเงินกินมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่ เอ่อ ไม่กิน เลิก เลิกกินนม นมคุณแม่แล้วก็มากินนมนี้เลยนะคะ ตอน เมื่อก่อนมันจะเป็นกระป๋องอีก มันจะเป็นขวดอีก ขวดเล็กๆ เป็นขวดยางเองอะ แล้วก็เอาหลอดปักกินเอง กินเอานะ ขวด แล้วตอนนี้เขาก็คือเปลี่ยนพาเลตแล้ว เป็นพาเลตเป็นกระป๋องเหล็กนะคะ แล้วก็แบบใหญ่แบบนี้ ก็คือแพงเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อ เมื่อก่อนน้องหลาวเงินกินนี่เองนะ จนโตมาขนาดนี้เลยนะ ก็เลย อ่า ไหนๆก็เห็นอันนี้ก็เลยคิดถึงก็เลยซื้อมากินอีกนะ <laughs> แล้วก็แอบเอาโยเกิร์ตมาอีกด้วยนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปนี้ที่เมืองปอกนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าน้องหลาวจะได้เที่ยวต่อก่อนกลับไหม หรือว่าจะได้กลับเลย เดินทางกลับเลยนะคะ ซึ่งเดินไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย